เพราะว่า เดี๋ยว
อ้าวถ่ายรูปอยู่เหรอ
ถ่ายรูปไปก่อนก็ได้
ครับ
ไม่หนู
วิ่ง
โอ้โห ทำไมเขาตั้งมาดูประกาศเจอ
วิ่งครับ
ใครเปิด หรือว่าเกิดอะไรขึ้นจะถามเรื่องการนี้ก่อนนะ
ครับ
ไลฟ์ไปแล้ว โอเคค่ะ เริ่มเลยจ้า
ครับ
เริ่มเลยจอยไปเลย ไปจอยเลย อ่ะ หนู Running Man ค่ะลูกยังไงบ้างคะเรา
ครับ เป็นยังไงบ้างหรอกวางน้อย
วางน้อยอย่างนี้หรอ หรือเปล่า <laughs>
กวางน้อยจริงๆครับโดนเรียกกวางน้อยทุก EP เลยทุกครั้งที่ถ่ายประมาณ5-6คิวโดนเรียกทุกครั้งตั้งแต่คิวแรก
ทุก EP เลยเหรอ เอ็นดูอ่ะ หรอ
กลัวเลย
อืม เราจะไม่คิดสู้หรืออะไรกลายเป็นแบบ
เราสู้แล้วแต่เราสู้ไม่ได้ครับใช่เราพยายามเต็มที่แล้ว
หรอ อืม
โดนโดนล่าโดนกลั่นแกล้งโดนรังแกโดนหลอกลวง
โดนล่า อุ้ย โอ้ย
รับบทเหยื่อไปเลยครับ
ดูแบบเออดูแบบเป็นเหยื่อหนู
<laughs> รับบทเหยื่อไปเลย
หรอ โหดร้ายอะไรการถ่ายทำคือมันยังไงมันต้อง
โหดร้ายมาก
แย่ง
พี่ๆทุกคนน่ะ
หรอ
ใช่ครับ
ยกให้ที่สุดคือใครสำหรับหนูครับหลายสุดในใจ
รับบทเหยื่อไปเลยก็คือถ้าสำหรับผมนะคนที่
เออ พี่เจฟเหรอ
คือบอกไปแล้วแหละตอนกับพี่โอกับพี่ตาอู่เมื่อกี้ใช่อันดับหนึ่งของความเจ้าเล่ห์ให้พี่เจฟเลยครับพี่เจฟซาเตอร์
พี่เจ้า หรอ อืม
คือ
คือ
เข้าใจนะผมอ่ะเพราะว่าพี่ผู้ชายส่วนใหญ่อะเขาก็เล่นเกมกันใช่ไหมแล้วแบบคนที่เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมี
ใคร อืมอืม
ความคิดมี strategy อะไรที่แบบ คนเล่นเกมเขามีอ่ะ
อืม
ใช่คือผมมันก็เล่นแต่ว่าอาจจะเล่นไม่เก่งเท่าพี่ๆ
อ๋อ
ใช่พี่ๆเขาแบบ รู้คือเขาคิดไปไกลอ่ะเขามองภาพลึกอะว่าเขาจะต้องเล่นยังไงให้เขาชนะเขาจะต้องหลอกยังไงคนอื่นถึงจะเชื่อหรือว่าจะหักหลังกันจังหวะไหน
รู้แต่ อืม อืมแต่ดูพี่เจเหมือนเขาแบบนิ่งๆนะหนูมัน
โอ้ความ
เขาไม่ได้แบบ
ผมก็ไม่คิดว่าพี่เจมส์จะ
ก็จะเป็น
ว้าวขนาดนี้เขาจะแบบว่าเก่งอันนี้ชมนะครับเจ้าเล่ห์แต่เก่งเก่งจริง
<laughs> เหรอ เออ อืม
ไม่แล้วก็ไม่ใช่แค่พี่เจฟด้วยพี่ทุกคนแหละพี่โอ๊ตนี่ก็ทำเป็นถ่อมตัวตัวตึงเหมือนกันนะครับคนเนี้ยแรงเยอะวิ่งเร็วเจ้าเล่ห์ไม่แพ้ใครเลย
เออ ไม่มีใครยอม
แสดงว่าทุกคนคือเจ้าเล่ห์กันหมดเลยเหรอความเอาชนะเรื่องเนี้ย
เขาเล่นกันหมด อยาก
มันไม่ใช่แค่วิ่ง
ยกเว้น
จะเอาชนะกัน
อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ยกเว้นผม
อ๋อ
อ๋อเฮ้ย
แล้ว
เดี๋ยวรายการออนหนู สรุปคือหนูที่สุดหรือเปล่าเออไปพูดในนี้
ผมก็มี ผมมามีบ้างแต่ว่า
ไม่
คือไม่สู้พี่ๆเขาอะคือไม่ร้ายเท่าพี่ๆคนอื่น
เพราะอะไรอะเพราะอะไรคะเราแบบว่าเกรงใจพี่ๆหรือว่ายังไงคะ
เออ
ไม่ได้เกรงใจหรอก
ไม่ทันจริง
<laughs>
<laughs> ก็เอา
ดูเหมือน
เกคือถ้าเรามัวแต่เกรงใจอ่ะเราแพ้หมดทุกอย่างแน่เพราะฉะนั้น
มันแพ้เออ
ๆแต่เรามีชนะใช่ไหมลูก
มีไหม
ม
เอีอเห็นไหมเราก็
บ้าง มีชนะแต่ว่าชนะอันไหน ใช่อันนะชนะอันไหนมากกว่าครับเพราะว่า
เออ
คือในรายการก็จะมีทั้งที่มันเป็น mission เกมแบบ mission เกมย่อยแล้วก็มี name tag ที่ดึงรายชื่อใช่ไหมผมจะชนะอันไหนคือมีชนะแหละแต่ว่าชนะอันไหนให้ทุกคนรอดูนะครับ
อืม เออหรือว่าบาง EP เราจะเห็นหนูในมุมที่แบบว่ามีแบบพลิกไหมมีใช่ไหมไม่ใช่ว่าเออ
มี มี มีครับไม่ใช่ว่าผมยอมอย่างเดียวนะผมก็สู้นะพี่ๆบอกว่าผมวิ่งเร็วผมก็คิดว่า
อ๋อ เร็วไหมถ้าพี่โอ๊ต
ผมว่าก็ คือเรื่องแรงอ่ะอาจจะไม่สู้พี่ๆคนอื่นแต่ว่าเรื่องวิ่งเร็วผมว่าผมก็วิ่งเร็วพอตัว
อ๋อ
วิ่งเร็วอยู่พอสมควรครับ
เออ
วิ่งเร็วอยู่
วิ่งเร็วอยู่เท่ากับ
เห็นน้องบอกว่า เห็นน้องบอกว่าหนูแบบวิ่งเหนื่อยทุกครั้งที่แบบเข้าเลยอะไรเงี้ย
เหนื่อยเหนื่อย
ใช้พลังแค่ไหนคะ
เหนื่อยจริงๆครับคือตั้งแต่ EP แรกแล้ว EP แรกรับเหมือนเป็นการรับน้องเลยวิ่งจนแบบวิ่งต่อไม่ไหวแล้วอ่ะรายการนี้ถึงขนาดเลยนะครับวิ่งจนแบบ
อืม
ขาคือล้ามากก้าว จนหอบจนเหงื่อแตกแบบหอบจริง
ครับ อืม
ใช่ขนาดนั้นเลยครับ
แล้ว เราวิ่งหนักขนาดนั้นพอหลังจากแบบถ่ายเสร็จแล้วเราต้องไปทำอะไรเพื่อให้ฟื้นฟูร่างกาย
กายภาพไม่ต้องหรอกหนูเด็กๆอยู่นอน
นอน กลับไปนอนกลับไปแล้วแบบกลับไปบางทีอะถ่ายเสร็จกลับไปหมดแรงกลับไปไม่อาบน้ำด้วยเพราะอาบไม่ไหวครับก้าวไม่ไหวแล้ว
อืม
ปกติก็ไม่อาบหรือเปล่า
อุ้ยแรงมาก
ก็จริงครับปกติก็ไม่ค่อยอาบหรอกแต่
แรง หนูต้องแก้ข่าวนะอาบทุกวันวันละสองครั้ง
ไม่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs> มันอาบรอบเดียว
เออ
<laughs> แต่มันเหนื่อยจริงๆแต่ว่าคือแต่ต้องให้เลยนะครับความ
คือ
create ของเกมของเขาอ่ะของแต่ละ mission นะผมให้เลยมันสนุกมากแล้วก็มันมีอะไรแล้วบวกกับความ
ครับ
เรียกว่า entertain เก่งของพี่ๆ host อีก6คนแล้วก็มี special guest อีกหลายๆท่านน่ะอันเนี้ยให้เลยครับสนุกรายการสนุกจริงๆ
อืม
แต่ว่าเกม
ใช้กำลังหรือปัญญา
แล้วแต่วันครับถ้านอน
อ๋อ
พอผมว่ากำลังผมก็พอสู้ได้นะเพราะว่ามันมีเกมที่ใช้แต่กำลังก็มีและผมมีซีนโชว์พลังอยู่
กำลังก็มีสู้ อืม
เอ้
อ๋อ
ยเราสูสีกับใครคะเรื่องพลังเนี่ย
พี่อิง
ไม่ใช่พี่เจมส์หรือไม่ใช่พี่ต้าอู่นะไม่ใช่พี่โอ๊ตอะไรใช่ไหม
โอ้ย
สู้
ดูขนาดตัวสิครับ
<laughs> เราไปสู้กับพี่อิงเหรอ
พี่โอ๊ตพี่ต้าอู่พี่เจพี่เตตัดไปเลยครับผมสู้ไม่ได้
โอ้ พี่อิงเท่านั้น
พี่อิงที่สู้ได้ครับพี่แต่พี่เผือกอ่ะ
สูสี พี่เผือกเขาน่าจะแรงเยอะเหมือนกันนะ
ผมว่าพอได้อยู่
โอ
คือยังไม่รู้ว่าใครแรงเยอะกว่ากันแต่ผมว่าผมพอสู้พี่เผือกได้
้ โอ
ในบางเกมถ้า 1-1นะครับสู้ได้บางเกม
้ เออ
ก็เรียกว่าสูสีอยู่มีคนให้เราสูสีอยู่
เออ สูสีอยู่
ใช่ <laughs> ภูมิใจมากพี่อิงเป็นผู้หญิงพี่เผือกก็
<laughs> ยังไงพูดดีๆนะ
เป็นพี่
เป็นพี่รุ่นพี่
ที่โตที่สุดครับใช่ภูมิใจมากที่ละ
อ๋อไม่ใช่เขาอายุมากใช่ไหม
นิดนึงครับ
<laughs> เออ
<laughs> ภูมิใจเลยภูมิใจมากสู้สองคนนี้ได้ภูมิใจจริงๆครับ
เออ สู้สองคน
แต่ว่ารายการนี้ก็คือเรียกว่า guest แต่ละคนที่แบบ ได้เห็นกันบ้างก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลยครับตั้งแต่ EP แรก
อ่า
EP 2 3 4 5เนี่ยที่เราถ่ายกันไปแล้วครับแต่ละ EP หน้าไม่ซ้ำแล้วแต่ละคนคือ
อืม ไม่ซ้ำ
ตัวท็อปทั้งนั้นเลยครับ
ซุปตาหมดเลยเหรอ
เขาสู้เราไหวไหมลูก
ทุกตาหมดเลยครับ
อืมสู้ไหวสู้เราไหวไหมหรือ
เขาสู้เราไหวไหม
ต้องถามว่าเราสู้เขาไหวไหมครับ
เราสู้เขาไหวไหม <laughs>
คือ guest แต่ละคน
กินระดับแต่คน
ใช่คือ guest แต่ละคนมาบางคนก็กล้าเบลเลอร์บางคนก็ตัวสูงบางคนก็เร็วมากบางคนก็ฉลาดอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วเรา
อืม
แบบเป็น host ยังไงก็ไม่รู้ครับ
ภาพที่เราเห็น
เป็น main host ได้ยังไง
ภาพที่เราเห็นกับเป็นซุปตากับมาแข่งมันแตกต่างกันยังไงหนูว่าเราว่าเอ้ยหนูคิดพี่เขาน่าจะนี่แต่พอมาแข่งจริงยังไง
แข่งจริงทุกคนจริงจังมากทุกคนแบบงัดอะไรก็ตามที่ทุกคนมีออกมาใช้สู้กันนะครับรู้สึกว่าอ๋อดีเนาะรายการเนี้ยรายการนี้แบบว่าทำให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวทุกคน
ไม่ อืม เออ อืม
ทำให้เราได้เห็นว่า
เขา
ในเวลาที่เขาจะต้องเอาชนะจริงๆอ่ะเขาจะสู้คนอื่นยังไง
ก็ไม่ได้ยอมกัน
มุมมองตอนแรกที่เราเจอ
อืม
guest สมมุติว่าเป็นใครสักคนที่เราผ่านมาห้าที่เราถ่ายมาเนี่ย
เจอใครดี
มุมมองแรกแล้วก็พอมุมมองตอนจบ
เจอใครดี ดูหลุดนะ
เปลี่ยนไปเยอะไหมแต่ละคน
เออ
มีคนไหนที่สามารถแบบเล่าให้ฟังได้
คือ
เออเล่าให้ฟังได้ใครเอ่ย
ว่าโอ้ เออ
เนี่ย
ไม่ใครเหยไม่
อ๋อไม่ใช่
แค่ว่าเอ้ยตอนแรกนุนิวคิดว่าเขาเป็นแบบนี้พอจบอะไรเงี้ย
ว่าหนูจะหลุด เออแต่พอมาแข่งปุ๊บอุ้ยไม่ใช่เลยนี่ว่าเห็นมันต่างกันเลยอ่ะ
อืม
ใครอ่ะ
ที่เราให้ฟังดะว้าว
อืม
อืม มีอยู่หนึ่งคนครับผมโดนหลอกแบบสุดๆโดนหลอกแบบเชื่อไปแล้ว 100%
หรอ โอ
เอ้ย
้
แต่สรุปคือเขาหลอกเราแบบได้เนียนมากเลยครับเป็นคนที่ไม่คิดว่าเขาจะหลอกเราได้ขนาดเนี้ยเป็น
เออ
เออ
คนที่แบบเขาน่ารักใจดีกับเรามาโดยตลอดเลยแต่ว่าเขาหลอกเราหน้าตายมากเลยครับเราแบบจริงจังจนเราไม่มีแม้แต่เสี้ยวหนึ่งที่เราตังหงิดใจกับเขาอ่ะ
จริงเหรอ
ว่าเขาจะหลอกเราได้ขนาดนั้น
ใช่
เอออ่ะงั้นพี่ให้ฝากบอกเขาเดี๋ยวไม่ต้องบอกว่าเป็นใคร
เขาคนนั้นคือใคร
เออ ว่าถ้าแบบ อยากบอกเขาตอนเนี้ยว่า
เออฝากบอกเขาอยากบอกอะไร
เออที่เพิ่งถ่ายไปเร็วๆนี้นี่แหละครับ
เออ
บอกเลยว่าคนนั้น คุณ
ทำผมแสบๆเฮ้ย
เธอคนนั้น เธอคนนั้นที่หลอกเรา
อักษรย่อ
เออ
เธอหลอกเราได้อย่างแนบเนียนมากแล้วเธอทำลายจิตใจเราเธอต้องมาง้อเราด้วยเลยนะ
เอ้ย
ว้า
เจอคนนั้น
เออ
เออมาหลอกให้เราเชื่อใจ
เธอคนนั้นที่เป็นพี่เรา
<laughs> เดี๋ยวนะ
ที่เรานับถือ
อืม ใช
เออ่ ตอนนี้ถ้าเจอ
แต่ถ้าเจอยังไงอยากบอกอะไรเขา
เราจะทำหน้าใส่เขายังไง ถ้าเจอข้างนอกเนี่ย
ก็งอนครับก็จะบอกว่ายังจำได้นะที่เธอหลอกเราวันนั้นตอนถ่าย Running Man Thailand
โอ้ อ๋อ
เออ
อืม
เออ
บอกว่าจะโดนหลอกบ่อยไหมลูก
อืม
ใครหลอกหนูเยอะสุดใน
หลอก
host ทั้งหมด
ทุกคนแหละครับ
เอาเยอะสุดเอาเยอะสุด
เยอะสุดเหรอ เยอะสุดน่าจะเป็น พี่เจฟกับพี่
อยู่นี่
พี่เจฟกับพี่โอ๊ตครับ
หลอกทำไมอ่ะ
เออ
คือผมว่าพี่เจฟมาให้เลยอันดับหนึ่ง
พี่เจฟเขาเหมือนไม่ มีนะ
เขาเล่นเกมเก
เขา
โอ้เขา
่งเขาเล่นเกมเป็น
เขาคือเทพบุตรของแฟ
เออเขาศิลปินเขาเออเขาเป็น
นๆโอ้
ใช่แต่ว่าลึกๆ
ดูแบบ ไอ้นี้นะ
ยังไง
อ่ะ
หนูแบบเออแบบ
ล่ะยังไงล่ะอ่ะ
เขามีอีกด้านหนึ่ง
เทวดาแบบ อ้าวเหรอ
ด้านที่เขาเล่นเกม
เทพอ้ายแรงมาก
เขามีเยอะนะ
โหรอ
เอาเจฟซาตานเลยเหรอครับใครตั้ง
โหดไปไหม ไม่ใช่เซฟตาสตาร์ได้ไหม
ซาตานเลยเหรอครับ
เออเมาซีเมาซีพี่เจมส์ยังไง
ไม่รู้อ่ะ เออเขาเมาส์เมาส์หน่อยสิ
พี่เจฟ พี่โอ๊ตบอกว่าเป็นหมาจิ้งจอกเป็นคิซึเนะ
เออหมาจิ้งจอกจริงเหรอ
ผมให้จิ้งจอกเก้าหางด้วย
โอ้
อืมเก้าหัวด้วยครับ
เขารอแบบ <laughs>
<laughs> เก้าหางเก้าหัวเลย
คือเขายังไงก้าวหัวก้าวหางคือรอเลยอย่าเผลออย่าอะไรหรอ
อืม คือแบบ
คือจะปบจะ
คือตอน
กัดจะชาก
ในเกมอ่ะ คือเขาเป็นแบบเหมือนอยู่จุดบนๆของห่วงโซ่อาหารเลยอ่ะ
โอ
เออ
แล้วแบบบางทีแค่เห็นคือแค่เห็นหน้าเขาคือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่อ่ะ
้
เออ
อืม
ว่าเขาวางแผนอะไรไว้บ้าง
อืม
แล้วแบบตอนจำได้ตอนนั้นเล่นเกมอยู่แล้ว ผมแอบกลัวพี่เจฟนะเพราะว่าเขาเดินมาแล้วเขาเหมือน มีใครเคยดูอนิเมะ Solo Leveling บ้างไหมครับคือ
อ่ะอ่ะ
อืม
เขาเหมือนพระเอกเรื่องนั้นเลย
เอ้ย
เออที่นี่เหรอ
ที่แบบมีออร่าดำแผ่ออกมารอบๆแล้วก็หน้านิ่งๆเท่ๆ
โอ้โห
เออ
หล่อๆหน้าคมๆอย่างเงี้ยแล้วมีออร่าแบบ ความร้ายกาจโผล่แผ่ออกมาเขาเป็นแบบนั้นเลยครับ
หรอ
เหมือนพระเอกเขาเหมือนซงจินอู
อย่างตอนแรกที่เจอก่อนหน้าเนี้ยอุ้ยพี่เจฟ พระเจ้าเจฟอย่างนั้นอย่างนี้พอต่อนนี้เรียกอะไรเรียกพี่เจฟว่าอะไร
เออใช เทพบุตร
น้ำเสียงในการเรียกพี่เจฟ
ห้าสี่สามสอง
ครับ <laughs>
เมื่อก่อนเรียกเมื่อก่อนเวลานุนิวเจอพี่เจฟเรียกพี่เจฟว่าอะไร
พี่เจฟครับ
ก็พี่เจฟ
เออแล้วตอนนี้ล่ะ
แล้วตอนนี้อะขอเรียกยังไง
พี่เจฟ
<laughs>
<laughs> เราเล่นนะ
เออเราเล่นกับ
เรายังรักกันดีทั้ง7คนนะครับ
เออ
อ้อนไหมเออ
โอ้ยไม่ช่วยเลยครับการอ้อนไม่มี การคิ้วความคิ้วความ น่ารักไม่เออ
ที่เราเห็นมัน
ไม่ช่วยให้เราไม่ช่วยให้เราสามารถชนะเกมในรายการนี้ได้เลยเพราะว่าพี่อิง
โอ้
ยังโดนเลยครับพี่อิงที่เป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวก็โดนเนี่ย
อ๋อ อ่ะแต่เขาอาจจะแบบว่านุนิวเด็กน้อยไงไม่เลย
ไม่ครับทั้งหมดเลยทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งคนแก่ทั้ง
เขาไม่เอ็นดูเมตตาเราเลย
ทุกคน หมดเลย
โอ้ไม่นี่เลยโถ
อื
Running Man ให้อะไรกับนุนิวบ้างลูกอะ
ให้เราแข็งแกร่งขึ้นไปอีกหนึ่ง step
เออ อยู่ในวงการได้แบบแข็งแกร่งเนาะ
ครับ ใช่ทำให้เรา แบบว่า ผมว่าผมมีความมีมุมที่ดุร้ายขึ้น
เออ
อะไรนะครับ
ดูร้ายเลยเหรอลูก ดูร้ายจากพี่เตปะ
พี่เตเหรอ ผมว่าพี่เตอ่ะ ไม่ได้ดุร้ายนะ เขาแบบคือเขาอยากเอาชนะจริงใช่แล้วเขาบ้าพลังจริงเขากำแรงเยอะจริงแต่ว่าเขา ผมยังสัมผัสไม่ได้ถึงความเจ้าเล่ห์หรือว่าหลอกลวงเก่งขนาดนั้นนะแต่ไม่เลยเหรอ
อืม
หรือว่าผมยังไม่เห็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่เตไม่เจ้าเล่ห์
อ่ะใช่พี่เตไม่เจ้าเล่ห์พี่เตไม่เจ้าเล่ห์
เออพี่เตไม่เจ้าเล่ห์พี่เตก็อะไรก็ไม่รู้
เขาก็ อ่ะเขาชมจริงๆครับเขาชม
เออ
อืม
เออ
ดีว่าลาวีสเต็ป
หรือว่าดาวี
ใช่ดีว่าลาวีสอนให้ผมสู้คน
อ่าแล้วอันนี้
แต่ว่าอันนี้สอนให้ผม ดุร้าย ขึ้น
ถ้าจบสองรายการนี้ก็คือนุนิวเป็น
สู้คนแล้วดุร้ายเลยครับ เกี่ยวกาดได้เลย
เป็นช่วงเวลาที่ดีเนอะลูกเนาะ
เป็น
ดี
เดี๋ยวจะมีไปทัวร์ด้วยใช่ไหมดีว่าราวีลูก
<laughs> อ๋อ
อืม
ทัวร์ดีว่าลาวีเหรอครับ มี
ไปไหม ไป ไปไหม มี
มีไหมนะ
เออไปไหม
<laughs> มีใช่ไหมครับแล้วถ้ามีก็ไปนะครับถ้าเกิดว่าคิวได้ไปอยู่แล้วอยากไป
มี อืม อ๋อ
คิดถึงพี่ๆมากช่วงนี้ไม่ได้เจอเลย
อืม
อืม
คิวหนูคือยังไงปีนี้ลูกตั้งแต่ต้นปีแน่นเอียดยาวไปถึงไหนกลางหรือปลายไปละ
อ๋อก็ คือก็มีหลายโปรเจกต์แหละครับที่ต้องทำปีเนี้ยมี Running Man มีเพลงเดี๋ยวมีมินิซีรีส์เดี๋ยวมีซีรีส์มนต์รักอีหลีแล้วก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตด้วยมีงานอะไรต่างๆอีกงานพรีเซนเตอร์อีกหลายๆหลายๆแบรนด์แล้วก็มี
อ๋อ คอนเสิร์ต
ไปเป็น guest
อ๋อ
ของคอนเสิร์ตของศิลปินท่านอื่นๆด้วยครับ
ครับอืม
คิดไม่ออก
ปีทองเลยเนาะม้าทองปีม้าทองเลย
ก็เรื่อยๆแหละครับ
อืม
อ่ะ
โอเคไหมโอเคขอบคุณหนูครับ
โอเคค่ะขอบคุณนุนิวนะคะ เออ จริงๆ Running Man มันแปลว่าให้หนูวิ่งหนี
ให้หนูวิ่งเหรอหนูจะวิ่งไหมลูก
วิ่งหนีพวก